สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนในเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาศึกษาในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์บ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นทักษะของ การคิดของนักวิทยาศาสตร์ที่จะนำมาใช้ในการศึกษาค้นคว้าสืบเสาะหาความรู้นะคะ และแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็น กระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขานำมาใช้ในการหาคำตอบในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ซึ่งทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนด้วยกัน สองขั้นนะคะ ก็คือ สิบสี่ ทักษะนะคะ มีจะมีทักษะขั้นพื้นฐานทั้งหมด แปด ทักษะนะคะ แล้วก็มีทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสมเนี่ยทั้งหมด หก ทักษะ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าทักษะแต่ละทักษะเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ มีทั้งหมด แปด ทักษะด้วยกัน ทักษะที่หนึ่งนะคะ ก็คือทักษะของการสังเกตนะคะ ทักษะการสังเกตก็คือเป็นการที่เราใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า หรือว่า ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เช่น ใช้ตา ใช้หู ใช้จมูก ใช้ผิวกายอะไรต่างๆ ในการค้นหาหรือบอกรายละเอียดของสิ่งของต่างๆนะคะ เพื่อ หาข้อ หาคำตอบสิ่งที่เราต้องการนะคะ เช่น เราอาจจะใช้การสังเกต สมมุติเราต้องการ ดูว่าต้นไม้ต้นนี้สูงประมาณเท่าไหร่ เราก็ใช้ตาเราสังเกตก่อนเลยว่า เอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้น่าจะอยู่ประมาณ สาม เมตรนะคะ จริงๆเนี่ยการทักษะการสังเกตที่ดีก็คือเราไม่ควรที่จะ ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของเราลงไป เช่น มีการให้เราหาว่าอาหาร แบบนี้มีลักษณะแบบไหนบ้างเนี่ย เราไปใช้การเราไปสังเกตโดยการใช้จมูกของเราไปดมกลิ่นว่า อาหารอันนี้มันเหม็นนะอะไรเงี้ย มันเป็นการ ใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสังเกตที่ดีคือห้ามใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตเนี่ยลงไป ให้ใส่หรือบันทึกข้อมูลการสังเกตเนี่ยตามความเป็นจริงหรือสิ่งที่เราคิดนะคะ นี่คือการสังเกต ต่อไปนะคะ การจำแนกประเภทนะคะ การจำแนกประเภทเนี่ยก็คือเป็นการแบ่งพวกจัดสิ่งต่างๆให้อยู่เป็นกลุ่ม หรือว่าการเรียงลำดับวัตถุเนี่ยออกเป็นหมวดหมู่นะคะ โดยเราจะใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างเนี่ยในการจัดเกณฑ์ต่างๆออกจากกัน เช่น เราต้องการที่จะมีสัตว์กลุ่มหนึ่ง เราต้องการที่จะจัดกลุ่มสัตว์เนี่ย เช่น เป็นสัตว์บก หรือเป็นสัตว์น้ำแบบนี้นะคะ อันนี้คือการจัดประเภทนะคะ การจำแนกประเภท ต่อไปการวัดนะคะ การวัดเนี่ยก็คือ เป็นทักษะที่เราต้องการที่จะให้ผู้ทำเนี่ยผู้เรียนเนี่ยได้ เลือกหาเครื่องใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อหาค่าของสิ่งของต่างๆออกมาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ กับสิ่งที่ต้องการวัดรวมถึง อบอกหรือระบุหน่วยต่างๆของตัวเลขต้อง เช่น เราเนี่ยจะ วัดส่วนสูงของตัวเราเองอย่างเงี้ย เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้ ต้องใช้ไม้เมตร หรือว่าใช้ตลับเมตร หรือว่าใช้แท่นวัดส่วนสูงนะคะ โดย ส่วนสูงของเราจะบอกเป็นหน่วยก็คือเซนติเมตรหรือเป็นเมตรนะคะ อันนี้คือทักษะการวัดที่ถูกต้อง ต่อไปทักษะการใช้จำนวนนะคะ การใช้จำนวนเนี่ยก็คือเป็นการใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนหรือการคำนวณเพื่อ บรรยายหรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตหรือทดลองได้ เช่น นักเรียนมีความสูงวัดเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ดเซนติเมตรแบบนี้นี่คือการใช้จำนวนนะคะ ต่อไปทักษะที่ห้าก็คือการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ เป็นการใช้ความคิดหรือความรู้จากประสบการณ์เดิมเพื่ออธิบายข้อมูลที่ได้จากการสังเกตโดยต้องใช้เหตุผลด้วยนะคะ โดยเราอาศัยข้อมูลหรือสารสนเทศที่เคยเก็บรวบรวมไว้แล้วอดีตในอดีตก็ได้นะคะ ต่อไปทักษะที่หกก็คือการจัดกระทำเพื่อสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการนำข้อมูลที่เรารวบรวมได้ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตการวัดการแบ่งเพศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มานำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่าย เช่น การทำแผนภูมิ แผนภาพ ตารางกราฟนะคะ หรือการเขียนบรรยาย เขียนสมการต่างๆ เพื่อให้คนที่ศึกษาเนี่ยมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปทักษะที่เจ็ดนะคะก็คือทักษะของการหาความสัมพันธ์ของ space กับเวลา ซึ่งการหาความสัมพันธ์ของ space กับเวลาเนี่ยมันมีด้วยกันสองแบบก็คือ หนึ่ง ก็คือ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะ ก็คือเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่กับวัตถุต่างๆนะคะ เช่น ครูจะเลี้ยงกุ้งสองตัวเนี่ย กุ้งสีแดง ครูไว้ฝั่งซ้าย กุ้งสีขาวครูไว้ฝั่งขวาแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการบอกได้ว่ากุ้งสีแดงอยู่ฝั่งซ้ายนะ กุ้งสีขาวอยู่ฝั่งขวานะ อันนี้คือการบอกความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะ การหาความสัมพันธ์ space กับเวลาคือเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุครอบครองเมื่อเวลาผ่านไป เช่นครูบอกว่า ครูเลี้ยงกุ้ง สองตัวเนี่ยโดยให้อาหารที่แตกต่างกันนะคะ เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์จากกุ้งวันแรกที่ได้มาเนี่ยมีความยาวสองเซนติเมตร พอผ่านไปปีหนึ่งอาทิตย์ ปรากฏว่ากุ้งที่ครูวัดใหม่เนี่ยมีความยาวห้าเซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นการบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลาก็คือ เอ่อความแตกต่าง ร่วมกับเวลานะคะเนี่ยอันนี้คือการหาความสัมพันธ์ของ space กับเวลา ต่อไปนะคะ ทักษะ ที่แปดก็คือทักษะการพยากรณ์นะคะ ก็คือเป็นการคาดคะเนผลลัพธ์ของปรากฏการณ์สถานการณ์ สังเกตการทดลองไว้ล่วงหน้า โดยอาศัยข้อมูลหรือประสบการณ์เดิมที่ เราเคยเรียนรู้มาแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะ เป็นรูปแบบที่มาช่วยในการคาดคะเนนะคะ อันนี้คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานทั้งหมด แปด ทักษะด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ขั้นสูง มีทั้งหมด หก ทักษะด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานเนี่ยจะคล้ายๆกับการพยากรณ์นะคะ ก็คือเป็นการหาคำตอบล่วงหน้าก่อนที่จะทำการทดลองโดยอาศัยอาจจะอาศัยการสังเกตนะคะ ความรู้ประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานนะคะ คำตอบที่ตั้งสมมติฐานไว้เนี่ยอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ เราจะทราบผลเนี่ยภายหลังของการทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะนี่คือการตั้งสมมติฐานต่อไปนะคะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการมันก็คือการกำหนดความหมายและขอบเขตของตัวแปรที่อยู่ในสมมติฐาน ที่ต้องทดสอบให้เข้าใจตรงกันและสามารถสังเกตหรือวัดผลได้เช่นครูจะทำการทดลองเกี่ยวกับ การเลี้ยงกุ้งโดยใช้อาหารที่มีปริมาณสารอาหารเนี่ยแตกต่างกันสองชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูจะต้องติดตามดูก็คือการเจริญเติบโตของกุ้งถูกไหมคะทีนี้ครูก็จะนิยาม เชิงปฏิบัติการแล้วว่าไอการเจริญเติบโตของครูเนี่ยหมายถึงว่ากุ้งมีการเจริญเติบโต ก็คือ มีลำตัวใหญ่ขึ้นมีลำตัวกว้างขึ้นมีน้ำหนักมากขึ้นมีการลอกคราบแบบนี้คือนิยามเชิงปฏิบัติการในการเจริญเติบโตของครูนะคะอันนี้คือการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการต่อไปนะคะการกำหนดและควบคุมตัวแปรการกำหนดและควบคุมตัวแปรเนี่ยก็คือเป็นการกำหนดตัวแปรขึ้นมานะคะในการทดลองนะคะก็คือมันจะมีตัวแปรหลักๆด้วยกันสามตัวนะคะก็คือตัวแปรต้นนะคะตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปรควบคุมนะคะ ตัวแปรต้นเนี่ยก็คือเป็นตัวแปรอิสระนะคะก็คือสิ่งที่เขากำหนดให้มันแตกต่างกันเช่นที่ครูบอกไปข้างต้นว่าครูจะทำการศึกษาในเรื่องของ การเลี้ยงกุ้งโดยใช้อาหารสองชนิดใช่ไหมคะครูก็จะกำหนดตัวแปรต้นไปเลยว่าตัวแปรต้นเนี่ยของครูก็คือ ปริมาณสารอาหาร ทั้งสองชนิดเช่นถุงที่หนึ่งมีปริมาณโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถุงที่สองมีปริมาณโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการกำหนดตัวแปรต้นของคุณครูนะคะต่อไปตัวแปรตามตัวแปรตามก็คือสิ่งที่เราต้องติดตามตลอดการทดลองก็คือการเจริญเติบโตของกุ้งนะคะต่อไปตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่ต้องควบคุมให้มันคงที่แล้วก็เหมือนกันนะคะเช่น พันธุ์ของกุ้งนะคะและ ขนาดของกุ้งนะคะปริมาณอาหารที่ให้ในแต่ละวันนะคะอันนี้คือการกำหนดตัวแปรต่อไปนะคะทักษะที่สี่ก็คือทักษะของการทดลองนะคะทักษะการทดลองนะคะก็คือการลงมือปฏิบัติทดลองจริงโดยเราจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์การทดลองที่เหมาะสมเพื่อให้ได้คำตอบที่ตั้งสมมติฐานเอาไว้มีสามขั้นตอนด้วยกันก็คือการออกแบบการทดลองนะคะการปฏิบัติการทดลองแล้วก็การบันทึกผลการทดลองนะคะต่อไป ทักษะที่ห้าก็คือการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อสรุปนะคะก็คือเป็นการที่เราได้ข้อมูลเนี่ยมาแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะนะคะและสมบัติของข้อมูลที่ได้รวมทั้งสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะคะต่อไป ทักษะที่หกการสร้างแบบจำลองนะคะเมื่อเราทำการทดลองหาคำตอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย การที่เราสร้างสิ่งที่ขึ้นมาเลียนแบบหรืออธิบายปรากฏการณ์ที่เราศึกษาเนี่ยและสามารถนำมาเสนอข้อมูลแนวคิดต่างๆให้ผู้อื่นเข้าใจได้เนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างแบบจำลองนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบบจำลองขึ้นมานะคะการสร้างโมเดลขึ้นมาการสร้างแผนภูมิการสร้างแผนภาพการสร้างกราฟต่างๆนะคะอันนี้คือ การสร้างแบบจำลองนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ การที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้เนี่ยนะคะนักเรียนมันจะต้องมีคำว่าจิตวิทยาศาสตร์อยู่ซึ่งจิตวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะต้องมีคุณลักษณะทั้งหมดห้าประการด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูประการแรกเลยประการแรกก็คือความซื่อสัตย์นะคะนักเรียนความซื่อสัตย์ก็คือเป็นลักษณะสำคัญที่แสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมาอย่างจริงใจไม่ทุจริตไม่หลอกลวงนะคะมีการบันทึกข้อมูลตามความจริงนะคะไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปต่อไปลักษณะที่สองคือความใฝ่เรียนรู้นะคะหรือความสนใจใฝ่รู้นะคะเป็นลักษณะที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหาคำตอบหรือข้อสงสัย ได้นะคะซึ่งผู้ที่มีความสนใจใฝ่รู้เนี่ยก็จะมีการหาความใฝ่รู้ได้อยู่เสมอนะคะต่อไปนะคะทักษะที่เอ่อ ลักษณะที่สามคือความมุ่งมั่นและก็เพียรพยายามซึ่งความมุ่งมั่นและเพียรพยายามเนี่ยก็คือมันจะเป็นลักษณะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆในการหาคำตอบนะคะโดยจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการแสวงหาองค์ความรู้อยู่เสมอนะคะต่อไป ลักษณะที่สี่ก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นของอื่นนะคะซึ่ง ลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญมากนะคะก็คือเป็นลักษณะที่ เวลาเราทำงานกลุ่มเนี่ยก็คือเราต้องมีการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่เอาตัวเองเป็นหลักนะคะมีความใจกว้างรับฟังเหตุผลของผู้อื่นเสมอนะคะต่อไปคุณลักษณะสุดท้ายก็คือความมีเหตุผลนะคะอันนี้สำคัญมากสำหรับวิทยาวิทยาศาสตร์ก็คือเราจะพูดลอยไปลอยมาไม่ได้นะคะมันจะต้องมีการ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะมีเหตุผลว่าข้อมูลอันนี้ได้มาอย่างไรน่าเชื่อถือได้หรือไม่นะคะอันนี้คือความมีเหตุผลนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์และก็จิตวิทยาศาสตร์นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะถ้าสมมุตินักเรียนไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปข้างต้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดของครูนะคะมีทั้งหมดสามข้อใหญ่ด้วยกันนะคะให้นักเรียนลอกโจทย์ลงไปในสมุดนะคะแล้วก็ตอบคำถามพร้อมทั้งระบายสีแล้วก็วาดรูปให้สวยงามนะคะแต่ว่าถ้านักเรียนมีเครื่องปริ้นสามารถปริ้นออกมาทำได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามข้อด้วยกันดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะก็คือ ครูถามว่าข้อใดเป็นการบันทึกการสังเกตที่ดีให้ขีดถูกหน้าข้อนะคะครูบอกแล้วว่าการสังเกตที่ดีเนี่ย มันจะต้อง ไม่ใส่ความคิดเห็นของเราเองลงไปเช่นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยต้นไม้ต้นนี้สูงประมาณสามเมตรมันเป็นการคาดประมาณและเป็นการสังเกตด้วยตานะคะไม่ได้ใส่ความรู้สึกลงไปก็ให้เราขีดเครื่องหมายถูกลงไปถ้ามันเป็นการสังเกตที่ดีนะคะอ่านี่คือตัวอย่างต่อไปข้อที่สองนะคะก็คือครูบอกว่าให้นักเรียนบอกชื่อเครื่องมือที่จะใช้วัดสิ่งเหล่านี้ สองจุดหนึ่ง น้ำหนักตัวของนักเรียนนักเรียนจะใช้อะไรวัดถึงจะเหมาะสมนะคะเช่นถ้าเป็นน้ำหนักตัวก็จะใช้เครื่องชั่งแบบนี้นะคะ อืมนะคะอันนี้ถึงจะเหมาะสมนะคะ โอเคต่อไปข้อที่สามเนี่ยให้นักเรียนจำแนกสัตว์ต่อไปนี้แล้วนำชื่อของสัตว์เนี่ยไปใส่ในตารางให้ถูกต้องนะคะเช่นแรคคูนเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำถ้าเป็นสัตว์บกนักเรียนก็เอามาใส่ในช่องสัตว์บก แรคคูนนะคะ วาฬเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำถ้าเป็นสัตว์น้ำก็เอาชื่อวาฬเนี่ยไปใส่ในสัตว์น้ำแบบนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูทำให้นะคะโอเค อ่ะ ทีนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พอนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูใต้คอมเมนต์หรือส่งในไลน์ของห้องของนักเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ หรือต้องการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนออนไลน์ในเรื่องต่างๆ ในวิชาวิทยาศาสตร์ของครูอังได้ในช่องทาง YouTube นะคะ ก็คือช่องเรียนออนไลน์วิทยาศาสตร์ by ครูอังนะคะ นักเรียนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามให้คุณครูเพื่อที่จะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปพร้อมกันสำหรับวันนี้นะคะ การสอนออนไลน์ในชั้นป .สาม เรื่องกระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ